สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับวันนี้ผมจุกบูรพา ขอน้อมนำพระปิดตา หลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์ มาให้ทุกท่านนั้นได้รับชม เป็นพระปิดตาพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับ หลังแบบนี้นะครับ ทีนี้ ผมได้ ศึกษาหาข้อมูลมาเนี่ย พิมพ์ของพระปิดตาของหลวงปู่แก้วเนี่ย จำแนกใหญ่ๆได้สามพิมพ์ หนึ่งก็คือพิมพ์ใหญ่ นะพิมพ์ใหญ่ ในลักษณะนี้ แล้วก็หลัง จะเป็นหลังแบบ อย่างที่สองก็คือ จะเป็นหลังเรียบ นะครับ หลังเนี่ยจะเรียบ นะไม่เป็นแบบนี้ นะครับส่วนพิมพ์กลางเนี่ย ก็จะเล็กกว่านี้เล็กน้อย นะแล้วก็ด้านหลังก็จะมีหลังแบบ แบบนี้และหลังเรียบเช่นเดียวกัน ส่วนพิมพ์เล็ก ก็จะเล็กกว่า นะครับ แต่พิมพ์เล็กนั้น ด้านหลัง ของท่านเนี่ยจะเป็นยัน นะครับเป็นยัน ด้านหลังนี้จะเป็นยันเป็นตัวยัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจะเรียบ มีสองลักษณะเช่นเดียวกัน แต่ ทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางและพิมพ์เล็กนั้น มีหลายแม่พิมพ์ครับมีหลายบล็อก เพราะแต่ละพิมพ์นั้น ที่ได้พบเห็นจะไม่เหมือนกันเลยทีเดียว นะครับอย่างยกตัวอย่างเช่น ด้านหลังเนี่ยนะครับ เอานำเอาอีกองค์หนึ่ง หรืออีกพิมพ์หนึ่งเนี่ยมากด นะครับตรงด้านหลัง ก็จะเป็นอีกพระอีกลักษณะอีกพิมพ์หนึ่ง หลวงพ่อแก้ว หลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์เนี่ยนะครับ ท่านสร้างพระ ในยุคที่ มีการริเริ่ม ปฏิสังขรณ์หรือสร้างวัดเครือวัลย์ ก็จะมีผู้ใจบุญเนี่ยนะครับ นำ ข้าวของมาถวาย เช่นพวก ที่จะใช้ ในการก่อสร้างก็จะมีไม้เสา ไม้ฝา หรือเป็นจตุปัจจัยต่างๆมาเนี่ย ท่านก็จะมอบให้ ในการสร้างพระยุคนั้นนะครับ ถือว่า เป็นการสร้างพระที่ เกจิหรือครูบาอาจารย์เนี่ยเข้มขลังมาก ตอนแรกที่สร้างพระ ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็เป็นการสร้างโดยที่ไม่ได้นำไปคลุกรัก เนื่องจากว่า มีเหตุการณ์เล่าว่า มีผู้คนนะครับหรือคนเนี่ยได้ทำผง ของพระปิดตาเนี่ย ร่วงหรือหล่นลงไป แล้วต่อมา ทำให้สาวแก่แม่ม่าย ต่างลุ่มหลง นะครับติดกันงอมแงมเลย สำหรับคนคนนั้นที่ทำผง พระปิดตาหล่น ลงไป ในที่บ้านเนี่ยนะครับ ท่านจึงสร้าง ขึ้นมาใหม่เนี่ยโดยที่ มีการคลุกรักหรือลงรักนะครับผมมองดูแล้วเป็นการจุ่ม แต่องค์นี้ที่พิเศษก็คือ จะ ลงรักดำนะครับ แล้ว ทับด้วยชาติอีกทีหนึ่งก็คือลงชาติอีกทีหนึ่ง นะครับลักษณะโดยทั่วไป เราจะเห็น นะครับ ใบหูของท่านเนี่ยนะครับ นี่จะชนไหล่เลย จะติดไหล่ช่วงไหล่กับบ่านี้เลย ใบหูทั้งสองข้างเนี่ยนะครับ จะติดไหล่และบ่าเลย บางพิมพ์ตรงนี้ก็จะมีสะดือ บางพิมพ์ก็ไม่มีสะดือ นะครับ แต่ ในส่วนที่นั่งขัดสมาธิ ราบเนี่ยนะครับ จะเห็นร่องรอยการนูน นะครับ ของ ส้นเท้านะครับ เป็นส้นเท้านูนขึ้นมา ด้านด้านบนจะเห็นนิดหนึ่ง ส่วนด้านล่างนี้ จะเห็นชัดเจนมาก เป็นส้นเท้าขึ้นมานะครับ ส่วน การ ที่ยกมือขึ้นไป ปิดหน้าเนี่ยก็จะเป็นจั่วเป็นร่อง นะครับร่องแหลมขึ้นไป นี่คือ ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังของพระปิดตา นะครับ ก็จะเป็น อีกรูปลักษณ์รูปแบบอีกลักษณะหนึ่งแตกต่างจากด้านหน้า ก็จะเห็นร่องรอยนิ้วมือเนี่ย ชัดเจนนะครับเป็นการสร้างด้วยมือก็คืองานแฮนด์เมดนะครับ อาจจะติดมือนะครับเพราะว่า มีการลงรักดำแล้วก็คลุกคือคือมีการนำไปจุ่มรักดำแล้วค่อยนำมาลงชาติที่หลัง นี่นะครับ แสดงว่าพระ แต่ละพิมพ์เนี่ยมีแยกย่อยหลายบล็อกนะครับเพราะว่าพิมพ์ใหญ่ปกติ เราจะเห็น เส้น ที่เขาเรียกว่าเส้นรัศมีหรือเส้นฉับพลันรังสี นะครับ ตรงนี้เนี่ย จะเหมือนใส่สะเบานะครับแต่องค์นี้ไม่มี แล้วก็สะดือ หรือพระนาภีเนี่ยไม่มี แต่จะมีส้นเท้า นะครับ นูนขึ้นมาเล็กน้อยด้านบน และด้านล่างส้นเท้าก็จะนูน อย่างชัดเจน พระปิดตา องค์นี้นะครับ มีการ ลงรักดำแล้วก็ลงชาติเนี่ยนะครับ เนื้อ ค่อนข้างที่จะพบเห็นน้อยเพราะว่าเป็นเนื้อข้างในสีขาว ส่วนใหญ่เราจะเห็นเนื้อออกสีน้ำตาลหรือออกสีกะลา นะครับ ส่วนมวลสารนั้นก็มีหลายอย่างมีทั้งผงพุทธคุณ นะครับ ผงวิเศษต่างๆมีว่านร้อยแปด และที่สำคัญมีไม้มงคล อย่างเช่น กาฝากรักกาฝากมะยม นะครับแล้วก็ไม้กุกไก่ ที่ขาดไม่ได้ นะครับ สำหรับพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนั้น ด้านข้างเนี่ย จะไม่มีการตัด ขอบนะครับก็คือกดแม่พิมพ์ลงไป เท่าที่ กดลงไปแล้วก็ถอด ออกมาเลยโดยที่ไม่มีปีกหรือตัดขอบ นะครับ ทั้งรอบด้านเหมือนกัน ด้านท้ายก็ไม่มีตัดขอบ นะครับ เรามักจะพบเห็น นะครับทั้งมีการ ลงรักปิดทองและลงรัก ลงชาติ ก็เหมือนองค์นี้ นะครับเนื้อข้างในจะเป็นเนื้อสีขาว ผมสันนิษฐานว่าเจ้าของเดิมเนี่ยนะครับ ตรงนี้เกิดจากการสึกหรือเกิดจากการที่เขาฝน นะครับนำ ผงเนี่ยไปใช้ ในการทำเสน่ห์ ต่างๆอาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าประสบการณ์ของเสน่ห์เมตตามหานิยมนั้น สูงมากสำหรับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ ขนาดเศษผง ที่หล่นลง ในบ้านนะครับที่ทำหล่นลงในบ้านเนี่ย แสดงแล้วก็มี เหตุการณ์ที่เล่ากันว่า สาวแก่แม่ม่ายเนี่ยนะครับต่างลุ่มหลง ติดกันงอมแงมเลยสำหรับคนที่เป็นเจ้าของพระปิดตาองค์นั้น นะครับ ตรงส่วนนี้ ผมได้อธิบายถึงตอนนี้ ก็อยากจะบอกทุกท่านว่า สิ่งสำคัญที่เราจะดูนั้น นะครับเราจะต้อง ดู ในเรื่องของ ส่วนประกอบ โดยรวม เพราะว่า แต่ละบล็อกแต่ละพิมพ์นั้น ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันพิมพ์ใหญ่ก็มีหลายบล็อก พิมพ์เล็ก พิมพ์กลางก็มีหลายบล็อก ที่สำคัญนั้นแต่ก่อนไม่ได้สร้างทีละเยอะๆนะครับโอกาสงานบุญก็สร้างและพิมพ์ออกมาแจกจ่ายให้กับ ผู้ที่ศรัทธาหรือผู้ที่มาช่วย งานบุญ นะครับผมยกตัวอย่างอย่างด้านหลังเนี่ย นะครับ เป็นบล็อก หรือเป็นพิมพ์คนละพิมพ์เลยกับด้านหน้า นะฮะ งั้นก็แสดงว่าบล็อกเนี่ย มีหลายบล็อกหลายพิมพ์ แล้วเราดูตรงไหนนะครับ ที่จะดูความเก่า เราก็ดูของความ มีการ ร่องรอยของการ เหี่ยวย่นของรักนะฮะ เป็นเหมือนลายนิ้วมือเนี่ยเป็นลายนิ้วมือแหละครับเพราะเป็นงาน handmade เนี่ยฮะ เป็นลายนิ้วมือ ดูร่องรอยเหี่ยวย่น ดูร่องรอยของความสึก นะครับ เป็นพระปิดตาที่ มีเมตตามหานิยม นะครับอย่างมาก วันนี้ ผมได้น้อมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมนั้น นะครับก็เพื่อเป็นแนวทางการพิจารณา แต่จะชี้เป็นจุดสังเกต หรือจุดเกแท้นั้น คงเป็นไปได้ยาก เพราะว่าแต่ละพิมพ์ไม่ว่าพิมพ์ใหญ่ ก็มีหลายบล็อก พิมพ์กลางก็มีหลายบล็อก พิมพ์เล็กก็มีหลายบล็อกเพราะว่าเป็นการสร้าง นะครับ ในแต่ละครั้ง สร้างไม่เยอะ สร้างเพื่อแจกจ่าย และ ก็เริ่มสร้างใหม่อีก และแม่พิมพ์เป็นแม่พิมพ์ที่เป็นช่าง ชาวบ้านนะครับ ซึ่งเป็นช่างชาวบ้านนั้น ก็ได้สร้างพิมพ์ขึ้นมาเนี่ย แยกย่อยออกไปพิมพ์ใหญ่ก็แยกย่อยออกไปอีกหลายพิมพ์หลายบล็อก พิมพ์กลางก็แยกย่อยอีกหลายพิมพ์หลายบล็อกพิมพ์เล็กก็แยกย่อยอีกหลายพิมพ์อีกหลายบล็อก แล้วเราจะดูยังไงว่าอันไหนเกอันไหนแท้ นะครับดูที่ความเก่า นะครับดูที่ความเก่า ดูที่การ เห็นในลักษณะของรักหรือชาติเนี่ยนะครับ จะเก่า แล้วก็มีความสึก นะนี่เนื้อด้านในนี่เนื้อสีขาว นะครับเนื้อจะละเอียด นะครับสำหรับองค์นี้เนื้อละเอียด นะครับ สำหรับวันนี้ นะครับ ผมก็ได้บรรยายมาถึงตอนนี้แล้ว ก็จะอยากจะเรียนท่านผู้ชมว่าผู้ที่ศรัทธา นะครับหาพระ ปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวันเนี่ย ก็ต้อง ศึกษา นะครับศึกษาจาก ตำรา จากผู้ที่มีพระ หลวงปู่แก้ว ศึกษาหลายๆด้านนะครับศึกษาหลายๆด้านแต่สำหรับผมเองนั้นสรุป พิมพ์ใหญ่ๆก็มีทั้งหมดสามพิมพ์ก็คือพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่ ก็จะเป็น หลังมีหลังแบบนะครับก็คือหลังแบบนี้ พิมพ์ใหญ่ นะฮะ แล้วก็จะมีหลังที่เป็นหลังเรียบ นะครับ หลังเรียบ พิมพ์กลาง ก็จะมีเป็นหลังแบบแบบนี้ แล้วก็เป็นหลังเรียบ ส่วนพิมพ์เล็กนั้นด้านหลังนั้นจะเป็นยัน นะครับเป็นยัน และหลังจะเรียบ แตกต่างที่พิมพ์เล็ก เป็นยันด้านหลังนะครับไม่เป็นหลังแบบ ส่วนพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์กลางนั้น จะเป็นหลังแบบแบบนี้ นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือ องค์นี้นะครับ ข้อพับ นะครับของการนั่งสมาธิเนี่ยราบเนี่ย มันจะเห็นซอก ส่วนซอกเล็กเนี่ย แหลมเป็นปลายแหลมตรงนี้ นะครับเป็นปลายแหลม นะครับเช่นเดียวกันกับอีกฝั่ง นะครับแต่ฝั่งนี้จะแหลมกว่า นะฮะปลายจะแหลมกว่า เพราะฉะนั้นแล้ว นะครับ เรา จะดูจุด ที่เป็น จุดเก๊แท้นั้น ต้องขอเรียนกับทุกท่านว่า ไม่สามารถที่จะ ดูรายละเอียด ชี้จุดเก๊แท้ได้อย่างชัดเจน เป็นเพียงแนวทางการพิจารณาเท่านั้น ที่เป็นที่สังเกต นะครับเพราะว่าพระ สร้างมาอายุกว่าเป็นร้อยกว่าปี เราก็ต้องศึกษา นะครับ ในลักษณะ ให้หลายด้านศึกษาหลายๆด้านนะครับจากตำราจากผู้รู้จากคนมีพระหลวงพ่อแก้วเนี่ยนะหลวงปู่แก้วเนี่ยนะครับ วันนี้ ก็ถือโอกาส นี้ นะครับ นำสิ่งมงคล มาอำนวยอวยพรอำนวยอวยชัยให้ทุกท่านนั้น จงประสบพบแต่ความโชคดี สำหรับสุดท้ายนี้ใครที่อยากได้ พระหลวงปู่แก้ววัดเครือวัน ก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนา คลิปนี้ โชคดีครับทุกท่านสวัสดีครับ